นี่ได้กะละมังหนึ่งเจ้า
เออวันนี้กับอันนี้จะอันเดียวกันไหม
ตึง ตึงป่าขาวตึง
ปลาสลิด
ปลาสลากมีหมดเนาะ
สลากอ่ะ นี่
ปลาสลิดตัวใหญ่เจ้า
ตัวใหญ่เจ้า ขวามือก็จีมาน่ะลาปลาสลากกันก็
เริ่มแล้วเย่
บดีดเลยเนาะ
เจ้า ปลาเค็งก็คือปลาหมอ
แม่น บ้านเฮาห้องเนี่ยปลาหมอเนี่ยกันเนาะ
ปลาหมอเจ้า เออเนาะเป็นปลาที่ห้องได้เออคนฟังหูเรื่อง
อืม ปลาเข็ง คือได้ห้องปลาเข็ง ตึงฝนตึงลม คืน ลมกันแห้ง
ว่าน ปลาสลาก
อืมกำลังหันปลาสลาก
เนาะปลาสลากเข้าเปิดจะเข้าจำเหมาะนะ
อืมคว้าแค่แค่แค่เดียว แต่อีน้องมันปลาขาวไม่ได้แต่มันจับไม่ทัน
จำห่างแต่เปิ่นเอาปลาสลากไปแปลงห้า
สองเสียงเกิด เออ เสียงเกิดโอ้นะ น้ำจ่าไป
แม่น
อืมป่า
มันจะเข้าบ่กี่วันเองเนาะป่าเนาะเยเนาะ
อืม มันผูกกัน
เข้าอยู่นึงว่ะ
เข้าบ่เข้าอย่างบ่ฮู้
พ่อใหญ่นั่นโทรมาหา เราว่าถามมึงว่ามื้อนั้นเฮาไปวัดมันจักท่อนก่อน สี่ท่อนครึ่งกี่
ซิว ซิวเป็นไง ได้ ได้ปลาขาวอยู่ ได้ปลาขาวปลาขาว
นั่น ปลากระดี ปลาขาว
เลอะ คนตั้งค่ะ
คนตั้งกะ คนตั้งกะตุ๊บตะตุ๊บตึงนะเอียงซ้ายเอียงขวาอยู่จำ
เออเออ มัน อยู่ปักจับกับที่ตะไคร้เนาะ
อ่าน
น่ะ ทีเด็ด ปลาขาวน้อยน้อยจริงๆ เออสงสัยมันออกลูกไหมเนี่ยที่แม่มันขึ้นมาไข่มาเนี่ยเนาะมันไปออกลูกทิ้งไว้เนี่ย บ่ทันโต จะใหญ่ทำทีหน้าหน้าของมัน มันจะใหญ่
โหนั่นเขาเคล็ดหลากฉ่ำชาเย่
แต่บ่อัน เจอบ้างเสด็จเข้าไปเละ เจ๊ก็หนึ่งบ้างโห โอ
โอ้
อันนี้เข้าหลาย
้
โอ้ยดูดิอ่ะ เดี๋ยว นี่ เอออ่ะ
พอตัวมันกับมือคนดูเจ้า
เออ นี่
นี่พอมือดู อ๋อดู
นี่
อืมเจ้า
นี่นี่นี่
ปกติถ่ายไกลๆนะอ่ะ
ต้องเออ
<laughs>
โอ้ถ้าเป็นตัวใหญ่นี่เป็นกิโลเนี่ยเนาะ
เนาะ
เออนี่มันตัวน้อยนะ
พอหัวฝนบ่ตกเปิ่นกันเลยมาแล้วเนาะ
อืม ถ้าสองเซนรอดหมดลูกจะละ
มาอยู่เจ้า หมูน้อย
อืมน้อย อันนี้ตัวใหญ่หน่อยก่อนใหญ่เหลือตะกี้หน่อย หลายอยู่ครับ
หลายอยู่ครับ แก๊งจักรยาน
แก๊งจักรยานแก๊งแฟนคลับ เขียวๆนะใช่ไหมเออน่ะ ผ่านอยู่แต่โอ้ เต็มปากท่ออยู่
อันนี้เขาก็ไหลมากับน้ำนั่นเนี่ยอู้นั่น
อืม ไปเนาะ
ปลา
เออปลาสลิด
ปลาสลิดเจ้า
เออ
สลิดกับปลา
อืม กระดีนางป่า
อืม เจ้า
เออ ว่าหันมุ้ยอยู่กลางจำ
เนาะ
อืม
เกือบเกือบออก
เกือบออกเกือบย้อบัตัน <laughs> ตัวโบใหญ่ตัวได้ปลาสลิดอันตัวน้อย พี่ย้อยที่ป่ามันมุ้ยในจังปลาสลิด
อืม นั่น
อืม
อืม
<laughs> สะออนเนาะมันถ้าเป็นตัวใหญ่ๆนี่เนาะปื๊ดยกไม่ไหวนะถ้าเป็นตัวใหญ่เนี่ยดูดิ
เจ้า เจ้า เต้นสลังเลยนะ
ขาว ขาว เออดึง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 
ดูในคลิปเขายกกัน
ใช่ ตัวใหญ่ๆนะเด้งโอ้ถ้าตัวใหญ่นี่ไม่ทันมันนะเนี่ยโดด
ยก slow motion จะอิ่มกำ
เออ slow motion กัม
นะ ยกเหมือนอีแม่นะอีแม่ก็ยกเหมือนอีเย้ยนี่แหละ อีแม่ก็ slow motion ตัวตัวตัวไหนบ่โดดก็ได้ไปนะ
<laughs> ยกไม่ทันปลาใหญ่ เออ บ่อย ยังมาเกิน
มาอยู่เย้ดึงดังดึงดังอยู่
อืม
นั่นโอ
อุ้ ยรอบนี้มา
้
เอ้ย เฮ้ย คุณ
เจ้า
องค์ตรงอยู่เนี่ย
ตัวใหญ่น้อยเนาะ
อืมอันนี้ตัวใหญ่หน่อย คุณน่ะ
แต่ก็
อืมคุณน่ะโอ้จำอ่ะ
ใหญ่
เออ อืม เนาะตัวใหญ่ก็เข้าเป็นกิโลหมดเลยเนี่ย น้ำตัวน้อยอ่ะ เอาหัว ดู เหรอ
ถ้าอย่างนี้เขาไม่ออกหรอก
มันจะกัดไหมล่ะ
ไม่ไม่กัดไม่กัด อย่างนี้ไม่กัดเจ๊
โอ้โห
อย่างนี้ไม่กัดรีบตักรีบตัก ไม่กัดปลาโดปลาโดค่ะปลาโด
หายใจ
เออเข้าแล้ว
ไม่เห็นหรอกเพราะว่าอยู่ข้างล่างไม่เห็นปลา
น้ำมันไหลบ่
เอาออกไป
เอาน้ำไปเบิ่งดู
เออเกือบ
เอาใส่มาน้ำตัน หมดไปใส่
ปลาโด
ปลาโดสีงามงามเจ้า
เออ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 
เขากินปลาเขาอิ่มเนาะเย็นเนาะ
เออต้องปองไหมอ่ะ
อันนี้น่ารุดมาตาย
วัดกันเนาะ
เจ้า
น่ารุด
เขาอยู่นี่เขาบ่หันปลาเนาะ
บ่หันไอ้น้องหัน
เขากินอิ่ม
กินปลาจะมาต้องปอง
แต่ว่าฝนตกอีป่าจะเอามาอยู่น่ะนะติดอยู่แจงบนมั้ง อ่าเจ้า ตะกี้ลืมมาให้เขาเนาะ ให้น้องตกปลา
มันได้กินปลาขาวมันได้กินปลาซิว ตัวใหญ่จริงๆปลาโดอ่ะ มาแล้วมาแล้วอะไรนะปั๊บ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 
ปลาสลากเอ้ยปลาขาวอยู่เย่
โอ้
โอ้หลายอยู่เจ้า
อะ มา
โดเต้นสลางเลยนะเอามือตบก็เต้นเลยขนาด
เออ เออ
เห็นผลงานเพิ่นเลยบ่ท่านไปเนี่ย
มันผูกกินนะปลาขาวอ่ะ
เอาไปนั่นล่ะตัวเพิ่นให้เฮาไปนั่นล่ะ
อืม
มันนั่นเอาตั้งเงินให้
แต่ที่เขาอยู่ปืนเนี่ยมันขนมันบนอันนั้น
ที่เปิ่นใส่ๆได้ปลานั่นนะ
มีตัวเดียวเนี่ย
เขามาใส่ๆกันเนาะ
อืม
โอ้ยเงินใจหลายเขาหันซื้อมาเห็นยังไง มันมีตัวเดียวนี่
มาอยู่เจ้าปลาขาว
บ่กินก็เก็บคอยเรากินดีก็ได้
ฝนตกมายิงเข้าเขาป่า
เจ้า
เก็บฉันกินหมด
<laughs>
โอ้ยได้ตัวขาวหลายอยู่
ได้หลายอยู่ใช่ไหมลุง
ก็เป็นโลกคนแหละ
โอ้
ไอ้ไอ้นั่นไป
น้ำตังเฮานี่ยังบอบอบอแดงแต่ตุ๊ตุ๊ปูนะน้ำแดงไปตั้งปลาย
อืมปลาสลากเย
ปลาสลา โอ้
ปลาขาวมูใหญ่เลยเจ้า
ปลาขาวโมใหญ่ มัน
หันเต้นสลางหันเลยหันชัดเลยแหละ
อืม โอ้อีล่าปลาขาวน้อย <laughs> โดดใส่มับ หมูน้อยตั้งบ่เหมือน ดองแดงดองแดงอยู่นะ ปลาขาวใหญ่นะตัวไหน
หมูใหญ่อยู่เจ้า
โอ้ปั่น ขึ้นมาแล้วจ้ะ หมูใหญ่
เข้าหลายอยู่นะเจ้า โอ้
ดู
โอ้ หลายอยู่เจ้า
หลายหลายหลายเท่าหลาย
หลายหลายหลายดูโอ
ดูเออ้ เนี่ย
เจ้าเต้นสลังอีหันชัดเลย
เออ
เล่นป่าเจ้า
เล่นป่า
เพราะว่าถ้าบ่เล่นนี้มันบ่ค่อยหัน
ดูกำเดียว
สี่ห้าสิบตัวไหน
อืม มายามทีแล้วไปแล้วไอ้เหี้ย สามีป้าขี่มอเตอร์ไซค์ เรียกว่าเป็นดั
จ้ะ เปิ้นสอนกันฮัด
อืม อืม
รถเครื่อง
เอาแวะขี่รถเครื่องก็เป็นแต่
บ่
อืม
หันตะเจ้าก็ขี่ไปรอบนึงแล้ว
อืม
ฝนมันตกก็หยุดไปนั่นขี่รอบ
อ๋อได้สามีไอ้นั่นอยู่นะ ดูดีกับหัวเก่ากันเนาะ
เข้าแหมละ มันเข้านั่นเย้โอ้ โอ้
หอมนี่ดู
นัก นักนักเจ้า
ดู
อืม
เอาดู
เจ้าโอ้หันเต็มเต็มเลยกำนี่นะ
เออ
อ้าวก้ามหนึ่ง
เออเออ เออเออเออ
พังกายเจเนอร์
เออ
ดีใจเจ้า
เออแล้วน้องหมูใหญ่เจ้าเออเล่นป่ากันนะเมาหัวมัน
ดีใจนะเล่น
เออ อีกบ้านไอเฮียดาอะไรอย่างเฮีย นาทีทอง มันผูกกระจีนี้เลยในปลาขาว วันนี้มันปะหน้ามันไปหามัน แรงปั่นแล้วดูดิดูตรงหนูเนี่ยตรงหน้าหน้าสะดุ้งหนูเนี่ยปั่นเป็นวงกลมเลย
น้ำวนเลยเนาะ
ปกติมันยกมาตั้งแต่บ่ายไม่เห็นมันเป็นอย่างนี้เลยแสดงว่าเขาปล่อยน้ำมาอีกแล้วน่ะ เอาไม่เอา อีเอาน้ำมันอ่างป่าที่นี่มันออกเนี่ยนั่นนั่น
อืม
มันจุก เอาเหมาะกันนะ
มันบ่ตื่นเต้นเหมือนข้างก่อนละเย่น้องว่ะ
อืม
ป่ามันตัวบ่ใหญ่เนาะ
ตัวน้อยอืม อืมก็ก็จำเขาหูไงปลาน้อยปลาขาวน้อยหลอดมันเขากระหันอยู่นะว่าปลาขาวน้อยหลอด
อืม
เก็บอยู่บ่อน ที่สวนเราดิโอ้น้ำไหลแห้งเกิน
ปลาสลาก ปลาสลากกับปลาขาวเจ้า
สลัดกับปลาขาว
เนี่ยตรงไว้ให้มันถูกใหม่เลยไหม สลัดทิ้งไปเลย พรุ่งนี้เช้ามันจะได้ถูกเยอะๆเออ
ฮะ อีต่งเหรอลุง ลุงจะดึงอีต่งสิ
แล้วว่ากันแก่ไว้
ฮะ ฮะ โอ้โอ้กัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามันถูกไหม
อืม
ทิ้งเลยนะแกจียามนะแกเปิดแล้วเอาทิ้ง
ปกตินางฟ้านี่เอง อ๋อ
ปลาน้อยไม่เอาไปเทให้เป็ดมัน เป็ดกินดี
ใช่อยู่
ของแซ่บมัน
นั่นละไข่มันถึงจะอร่อยลุง
ใช่ มันก็ควรทำทำเถอะ
ได้หลายไหมลุงไข่เป็ดอ่ะ
พอเป็ดพอหลายแล้ว อืม นี่จะได้กับเขา ตายแล้วมันก็ปากกัด
น้อยน้อย
อืม ไปสร้างกันมาคนแบบนี้ ตายแล้วลูกกัดคนเฉยอยู่
ปากเจ็บจะตายอย่างลุงอย่างน้อยๆมันอ่ะ
ยิงกันอยู่ โอ้ มา
ดินดึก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 นะปลาขาว
โอ้ตายนอกเลย
เจ้า
ปลาขาว
โอ้ย
พูดน่ะปลา
เจ้า
เยอะแยะเลย
<laughs> มันต้องจะนี่นะเพราะว่ามันตัวน้อยเขาบ่เต้นนะเขาเต้นเออบ่เต้นก็จับมันเต้นก่อน
เขาบ่เต้นก็เลยเต้นให้ดู
อืม โอ้ ยกสักเดียว เออ
เหยียบมัน
โอ้คือดีอะเนาะ
ค่ะปลาขาวหน่อย
เดี๋ยวเปล่าเด้อ เดี๋ยวปลาสลิดให้ เอาที่ขันไปขัง
อ๋อลุงจะเอาปลาให้
โอ้รูใหญ่
รู้ใหญ่ก็เย็บบ้างเสีย
<laughs> มันถึงขาด
ชะโดกัดลุง
มันใส่โดกัดของหนู
เอา
เจ๊ลุงเอาปลาสลิดให้
ลุงขอบคุณค่ะ ไปทอด
อืม ยืนใจแม่มันเป็นยังไง
ไปทอดให้อาเฮียกิน มื้อแรงมื้อแรง
อุ้ย
ระวังปลาขยงเด้อลุง
ยังว่ามันตายเน่าเต็มอยู่เลย
ขอบคุณค่ะ
แต่หมอมันไปไหนล่ะ มันพูดไปไหนล่ะ พูดอ่ะมันตายหมด
เออเสียดายเนาะลุง
ปลาขาว มันหาก็เขาเลย ปลาขาวปลาขี้เดือด ปลาขี้เดือดเอาวะ
โยนมาลุง
เรือไปโน่นแล้วลุง
ไปเรือไปแล้ว
ไปโดด
ไปแล้ว
<laughs>
ปลาแบบ
ขอบคุณค่ะ
หมดยาง เอ้าน้ำขุ่นอยู่นะ
มันขึ้นอยู่เนี่ยเนาะ
เดี๋ยวคืนนี้ฝนตกซ้ำ
ปลาขาวน้อยเข้ามา โอ้ หมูดู เจ้าเต้น
เต้นเต้นหม้อเขาบ่เต้นกระจับเต้นเอาน่ะ
อืม
ส่งมาไปนู่น อยากปลูกไปปันไปพูดแล้วเนาะ
อืม
โอ้เขาทำไมเขาปล่อยน้ำไม่เห็น เขากวางน้ำนะน้ำมันผมมันเป็ด นัก ห้าโมงเกินแล้วไปจ้ะ
สาวเลย
โอ้ สิบนาที ปลาขาว ปลาขาวก็เอาเข้าช่องฟิต
ปลาสลักขังเนาะ
เอาสลัดตัวไหนเป็นขังไว้ก่อน
เดี๋ยวแหมสักกำก็จะกลับบ้านแล้วเจ้า ไปเสาะหาข้าวแรงเนาะ
อืม
นี่แม่
มันตั้งก็จะได้แต่ปลาขาวน้อยเนี่ยแหละ
เจ้า โอ้ถ้าตั้งจัน
โอ
มืด้นี่
จนเมื่อคืนจนเมื่อคืนนี่ปลาขยงจะขึ้นแล้วนะ
เอากลับบ้านเอากลับบ้านบ่แป่เจ้า
อืม เป็นห้าเหลือเหลือด้วย ไก่จ้ะ ไม่ติดเลย เนาะ ไม่มีเลยครับ น้ำมันปมมันเป็ดนี่ปล่อยมาหมดแล้วแถวนี้
นั่นไอ้เขียวๆมาเนาะ
เออ
เขียวๆก็มาพร้อมป๋า
โอ้มันแบบนี่ปลาขาวใหญ่อยู่นะนี่คน
เจ้า
เนาะ
เขากำลังเข้าค่ำเนาะ
อืม
ขาวใหญ่
ขาวใหญ่มาแล้วนี่ ไม่ผูกเลยนะขึ้นมาเป็นปลาขาวใหญ่ พอพอพอน้ำไอ้นั่นท่วมมาพอมันโดด ไอ้นี่หวานมันโดด มันตกมันตกลงไปในน้ำ
เตรียมตัวกลับบ้านแล้วเจ้า
อืมกำ
เตรียมตัวแหมสักกำสองกำ ป่าก็เข้าดีนะล่ะค่ะ
อืม
แต่ว่ามันค่ำ
อ้าวมันเข้าคำนี่ละป่า
อืม
คืนนี้ถ้าฝนตกมันผูกก็จะมิดซีรีนะหน้าบ่ไหล
อืมแม่น
ถ้าคืนนี้ฝนตกกะเงียบจะย้อบ่ได้นะก็ต้องรวมติด
เจ้า กระแตกกระแตกเปิ่นตกใจเนาะ
ตกใจมันคง ปลาขับของขึ้นมานี่แสดงว่า
หน้ามันมัน
แกง อืม
แต่ปากกานี่บ่เจอเลยเนาะ
บ่ปากกาเนาะปากนินเนาะหายไปไหนหมดเนาะ
ปากกาต้องน้ำท่วมเลยเนาะ เนาะ
เออ ตกน้ำขาวสังล่างปลาขาว
เจ้า
ปลาขาวนี่สมชื่อแต่ไหน ขาวน้อย
กำนี่กับบ้านแต่แล้วเจ้า
กับกับแต่กับแต่แต่อะไร
อ่า
ไปถึงบ้านกระคำพอดี
เจ้า
กำสุดท้ายยอมันเหมือน
กลับบ้านแล้วเนอะเจ้าเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ พอจะกลับบ้านนะ
ส
เข้าเหมือนเดิมนั่นแหละเจ้า
ดู
เจ้า
ดู กำบ่
อ่ะแหมกำหนึ่งก็ได้
กำกำป่าเข้าเนาะ
อ่ะหลายกำ
หลายกำแล้วนะเนี่ย นาทีท้องนะเขาห้อง
อืมป่าเข้ามาแรงเนาะ
ป่าเออนั่นนะยังคำยังเข้านะป่าเมื่อน้อยมาเอามาคืนใช่ไหม
เจ้า
ไปไปจริงๆนะ จ้ะ
กลับบ้านแต่แล้วเจ้ากำนี่นะ อ่ะตักป่ากันเนาะ
ปากก่อนไป
คลิปหน้าเจอกันไหมเนี่ยเจ้า กลับบ้านแต่แล้วกำนี่นะ
จำ
หลายกำเลย
แบก